เอาละครับก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวเกาหลีหน้าฟรีไฟทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Poppy Playtime กันนะครับ นี่ก็คือ EP 1 นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ EP 2 คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวอันนี้คือภาพ นะ
You are about to see the most incredible doll
ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะผมขอไม่
ever invented.
อนุญาตอ่านนะครับ
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers.
อันซื้อ
She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Just what เฮ้ยตุ๊กตาอะไรนี่ Poppy Playtime
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
เดี๋ยวอะไรอ่ะ ฮะดอกไม้อะไรอ่ะท่านผู้ชม นี่มันดอกไม้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเกินนะ ดอกไม้อะไร Poppy Playtime คืออะไรนี่อะไรอ่ะ Happy One Thing the Staff อะไรก็ไม่รู้สิบยาโก หาดอกไม้สีแดงเหรอ คืออะไรอ่ะ ดอกไม้สีแดงคืออะไรอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว อันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ผมเล่นแบบเพิ่งสดๆครั้งแรกร้อนๆเลย เล่นแบบสดๆร้อนๆเลย เวลคัมหน้าฮักกี้ ใช่ไหม อันนี้ผมไปดูใน Google มานะคะว่ามันชื่อฮักกี้ แต่ผมไม่รู้ทางออก อันนี้ผมเจอไอ้นี่ทีวี
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
ลิสเพลลี เหรอ ใคร
Toy Factory.
If you're seeing this,
มันเป็นบริษัทใช่ไหมบริษัท
then you're trespassing.
Poppy Playtime แต่ว่า
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
ตอนนี้ รกร้างไปแล้วเพราะมี อะไรก็ไม่รู้ที่ไอ้ Poppy
So, trespasser, just to make you aware,
ไอ้ฮักกี้ วักกี้อ่ะ
while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care,
มันมาบุกไงเขา มันก็เลยทิ้ง ร้างไว้ไง
we also pride ourselves on our security.
โอเคนะก็
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which,
แต่เราก็จะ เข้ามาทำไมอ่ะ มันเป็น ตุ๊กตาตัว
once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
กอด อะไรก็ไม่รู้ของมันนะ แต่ว่าอัน นี้แค่ข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับที่ผมรู้นะ
And that's one of the more
แต่ผมไม่รู้ทางออกนะท่านผู้ชม
tame aspects of our security system.
ก็ สำหรับใครที่ไม่รู้นะ
No spoilers. So, you've got my warning.
ก็ผมหลอนมาก
It's not too late to turn around.
คือผมกลัว
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
คือเวลาผมมาเล่น แบบพวกแบบเขาเรียกว่าไง พวกเกมที่มันเป็นเกมผีอะนะมันจะตกใจ โอเค ทางออก นั่นไงทาง เฮ้ย ทางออก ทางออกไม่ได้ เพราะมันมีนี่อยู่ โอเค ในรูเสาอะไรเนี่ย ผ้าห่ม อันนี้เปิดได้ อะไรเนี่ย train เขาเรียกว่า train ก็ไอ้นี่ไง โอเค อันนี้แมว อันนี้อะไร แมว แมวแล้วไงต่อ ฮะ เดี๋ยว ไอ้รถไฟนี่มันจะมาทำไมอ่ะ มันต้องเกี่ยวอะไรกันแน่ๆเลย มันคือว่ามันต้องเกี่ยวกันอ่ะ มันต้องเกี่ยวกันแน่ๆ อันนี้อะไรอ่ะ อันนั้นอะไร ที่สแกนมือสีฟ้า เดี๋ยวที่สแกนมือสีฟ้า กด Z กับกด T นะฮะ Z กับ T อันนี้ผมตั้งปุ่มมานะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไร อ่ะ ลองมั่วๆ แดง อะไรสักอย่าง เอ้า เข้าได้เฉย เอ้า
อืม นาย บ่ายโมงครึ่งแล้ว
กำลังจะรู้
เฉยเฉย
ครับพรุ่งนี้ครับ ไปทาง อ๋อ ไอ้สีฟ้ากับสีไอ้สีนี่เป็น อ๋อ นี่คือตัวเราเหรอ ใช่ไหม คือตัวเราอ่ะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ เอาไว้ อ๋อ อันนี้คือเราไม่ต้องดูก็ได้ เพราะเรากด ZX ไปแล้ว ZX 12กดไปแล้วจ้า เรากดไอ้สองอันนี้ไปแล้วไม่ต้องมาสอนหรอก มันให้ทำอะไรอ่ะ Thank you หยุดอยู่แก๊ปแพ็ค อ๋อ มัน What is time play time นี่คือเวลาอะไร มันคือเวลาเล่น อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ย นี่ไง ไอ้ที่มันให้เราอะ โอเค ผมจะกด ZX นะครับ แล้วผมไม่รู้ว่ามันใช้ เมื่อไหร่ อันนี้เหรอ เฮ้ย เราสามารถกลับมาได้ เราสามารถแบบหุยโหนใยได้ epic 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 เกิน อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้กระโดดได้ อ๋อ เกมนี้กระโดดได้ เราก็โง่ตั้งนาน อันนี้สแกนมือ โอเค โอ้ นั่นมันอะไรน่ะ โอเค ผมว่าเดินเข้าไป หุ่น โอเค โอ้ มัน หน้าตาสยอง เหอะ มันจะมาลุมล้อมกลับเราปะเนี่ย ไม่มีหรอกมั้ง อันนี้มันน่าจะแค่หุ่นแหละ อะไรอะ Poppy Playtime Poppy Wacky Playtime อันนี้อะไร อันนี้ให้สแกนเหรอ สแกนมือทั้งสองมือ อันนี้ ช่างมันเลย ช่างมัน ช่างมัน Trading Trading คืออะไร Power Power คืออะไร เปิดได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ฮะ ไม่ มันเปิดไม่ได้ มันเปิดไม่ได้ โอ้ โอ้ What the อะไรเนี่ย Playtime โอเค มันมาไหม เฮ้ย คีย์เหรอ เฮ้ย คีย์อยู่ตรงนั้น คีย์เอาไว้ทำอะไร นี่เหรอ เอาไว้ใส่ power เหรอ เฮ้ย ใช่ด้วย อะไร staff only ไม่ต้อง staff ก็ทำได้เว้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ โอ้โห สีแดง โอ้ อันนี้มีอะไรไหม ฮะ เดี๋ยว ตัวอะไรอะ ไม่รู้ดิ แต่ที่รู้ๆมันเป็นสีฟ้า แต่จริงๆมันเป็นสีฟ้า แต่ทำไมมันไม่รู้มันเป็นสีชมพูก็ไม่รู้ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แต่ผมยังไม่รู้ทางออก อันนี้คืออะไร What อันนี้มีเลือด มีกระลายอะไรเนี่ย โอ้ย มันให้สัมผัสเหรอ แล้วไงต่อ แล้วไปไหน ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ เขาให้ไปจุดตรงเสาใช่ไหม แต่ไม่ เสาอันนี้ โอ้โห เสียงขนาดนี้ เสียงขนาดนี้ฮะ ไม่ต้องเลยแหละ ฮัก อันนี้เขียนว่าฮักกี้เหรอ เอ้า แล้วหายไปไหนอะ หายไปไหนอะ เอ้า หายไปไหนแล้ววะ โอ้โห รีบหนีเลย รีบหนีเลย เดี๋ยวมันมาหลัง โอ้ โอ้ หลัง ไม่มี โอเคฮะ โอเคนะ อันนี้สแกนมือใช่ไหม สแกนมือแหละ เอ้า เปิดแล้ว อะไรเปิด Make a friend Make a friend เหรอ คืออะไร ฉันไม่ได้มีกับคุณ ทำไมอ๋อ 0305เหรอ เมื่อกี้อ่านผิด อะไรอะเปิด อันนี้เปิดไม่ได้เหรอ อะไรอะ โอเค อันนี้เปิดได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย เปิดได้ โอ้ ทางยาว โอ้ ทางยาวซะด้วย โอ้ ตกใจหมด เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ เสียงโรงงาน ฮะ เสียงจะเสียง โอเค อันนี้อะไรอ่ะ ห้องอะไรอ่ะ มีบันไดด้วย อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เล2อ่าฮะ อันนี้เฮ้ยต้องหาไอ้นี่เหรอ อ่ะ ไปด้านบนก็แล้วกัน โอเค ด้านบนมีสีแดง อันนี้อะไร อันนี้อะไรอ่ะ มีโคมไฟแล้วนี่เลย Remember to fix the คืออะไรวะ อันนี้อะไรอ่ะ เราลงไปได้ไหม ไม่ได้เหรอ เราลงไปได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมตกใจอ่ะ ไอ้นี่มันหายไปไหนก็ไม่รู้ เอามาใส่กับอันนี้ใช่ไหม เออ จะตก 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 เออ ไม่ตกฮะ โอ้ อะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้เลื่อนได้ อันนี้เลื่อนได้ นี่เลื่อนได้ทุกคน แวบชแวบ อ่ะ เลื่อนไม่ได้อีกแล้ว แล้ว อันนี้ไง เจอแล้ว ใช่ไหม ไง เจอแล้ว นี่ไง แล้วเอาไปใส่กับไอห้องนี้ใช่ไหม นั่นไง ไง แล้วเอาไปใส่กับอันนี้ไง โอเค มาดูดิว่ามันคืออะไร
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
ฮักกี้
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance last did a sweep of this place?
No.
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
มันบอกว่าโรงงานโง่ๆใช่
Right.
ไหม
I get it. It's a nice program and all, on brand, but it's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it, because we can't find stupid Huggy boxes!
Rich.
ตูปิด
You're right. You're right. It's
กล่องฮักกี้โง่ๆ
for the orphans. I just wish there were less boxes. Anything less would be more habitable. Is that even a word?
แต่มันมีแดดเนี่ย
Habitable?
แล้วทำไมภาพมันเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมภาพมันไม่เปลี่ยน โอเคมีไหมไม่มีฮะ สีแดงนั้นคืออะไรไม่ดีกว่า อย่าโดนไอ้นี่ เราก็สว่าง ฮะเด็ก เจอเด็กด้วยเมื่อกี้ นี่แหละ โอเคอะไร อะไรอ่ะ ฮะ ฮักกี้วักกี้ ฮังคีวักกี้ฮักกี้วักกี้ฮักกี้วักกี้ อะไรนี่ อะไรคือฮักกี้วักกี้ What the อันนี้อะไรอ่ะ เนี่ยเจออีกแล้ว ต้องเอาไว้ที่ด้านบนอีก ใช่ไหมล่ะใช่ไหม ใครว่างั้น เฮ้ยกล่องมันไอ้นี่ได้ โอเค ขึ้นข้างบนยังไงวะ อ้าวเราจะขึ้นอีกทำไม ปลากลัวปลากลัว เฮ้ย เทโน เราจะขึ้นไปไงอ่ะ นั่นไง นี่ไงบันได โอ้โหหาตั้งนานบันไดนี้ ใช่บันไดเดิมปะเฮ้ยใช่มัน